แล้วก็มีอโรมาทัช แต่นี้คือพอวันนั้นเนี่ยเล็กใส่ตรงนี้ลงไปเนี่ย พี่ก็บอกว่ามันไม่หอมเนาะเล็กเลยบอกว่าได้ไม่เป็นไร เพิ่มความหอมแล้วเพิ่มสรรพคุณเข้าไปด้วยการ์ด wintergreen ค่ะ
ครับผม
เพิ่มไปทั้งหมดเป็น8ตัว
อืม
วันนั้นนะคะ แล้วเล็กก็ทาให้พี่เขาเลยในร้านอาหารเล็กก็ทาให้พี่เขาเลยบริเวณคอแล้วก็บ่าไหล่ เล็กก็ทาให้เลยก็บอกว่าเดี๋ยวคืนนี้พี่กลับบ้านนะแล้วเสร็จแล้วพี่อาบน้ำเสร็จพี่ทาซ้ำนะ พอแล้วเล็กก็เลยหลังจากวันนั้นเราเล็กก็ลงหาดใหญ่ แต่หลังจากนวดมันก็คือจะกลับมาคืนอาการปวดพวกนี้ค่ะเพราะว่าคือปกติเล็กก็นวดแต่พอตั้งแต่เจอน้ำมันของเราเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าจะนวดเล็กก็คือจะเอาน้ำมันเรา
ครับ
ไปด้วย
ครับผม
เล็กก็เลยแนะนำพี่เขาไว้อีกเหมือนกันว่าถ้าพี่อยากนวดใช้น้ำมันของเรานวดแต่ไม่ต้องให้หมอนวดลงแรงนะคะเดี๋ยวมันจะช้ำเนื้อเรามันจะช้ำอะไรเงี้ยแล้วมันจะระบมมากขึ้นแต่พี่เขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวก็คือให้แฟนนวดให้เพราะว่าแฟน
ปวด ที่คุณเล็กแชร์เลยครับส่วนใหญ่ Deep Blue กับโควิว่าเป็นพระเอกเลยนะครับแล้วก็จะมีตัวเสริมนะครับ บางคนก็ Deep Blue ตัวเดียวก็ดีขึ้นเลยบางคนก็ Deep Blue บวกโคไพบ้าเนี่ยอันนี้สุดยอดเลยนะครับ สองตัวนี้บวกกันแล้วเป็นเรื่องเป็นสูตรที่นักวิทยาศาสตร์ของโดซาร่า เขาใช้กันนะครับ Deep Blue บวกโคไพบ้านะครับตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ Deep Blue บวกโคไพบ้าออกมาแล้วนะครับ แล้วก็บาลานซ์ อีกตัวหนึ่งครับที่ดีมากๆครับสำหรับคนที่ มีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับ ขอบคุณมากครับผม